สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับผมมาพบมาพอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนาติพาพี่พาน้อง มาเฮ็ด แป๊ะซะปลานิลครับผมมื้อนี้บ่าวนัทไปตลาดมาพี่น้องไปหาเบิ่งบ่คอพี่น้องบ่มี ก็เลยได้ปลานิลมาพี่น้องมาเฮ็ดแป๊ะซะกินจักบาทหน้าพี่น้องคิดอยากนะพี่น้องเนาะติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะบ่าวนัทสิเฮ็ดออกมาเป็นแนวใดสูตรบ่าวนัทมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะก็ติดตามครับผม อ่าปลานิลนี่เฮาหมักเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันในท้องนี่เฮาก็ยัดใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดพี่น้องแล้วก็ ตำกระเทียมเอือบพี่น้องหมักใส่รสดีใส่เกลือนิดหน่อยนะพี่น้องเนาะ ก็เฮาสิมานึ่งปลากันพี่น้อง ขั้นตอนแรกนึ่งปลากันพี่น้อง อันนี้ตะไคร้กับใบมะกรูดกับข่านะพี่น้องเนาะเฮาสิเอาห่องห่องซึ่งนะพี่น้อง ตัดเป็นตอนลงเลยครับผม ให้มันหอมนะพี่น้องเนาะ มันหอม อย่าลืมนะพี่น้องเด้อติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ แป๊ะซะสูตรบ่าวนัทครับผมมื้อนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาเอาลงเลยพี่น้อง ลงไป โอ้ปลาตัวใหญ่แล้วพี่น้องเต็มซึ้งพอดีเลยพี่น้องเลย แล้วก็ใบมะกรูดพี่น้อง เอาลงขาง สีก็ได้พี่น้องมันจะหอมพี่น้องสี ให้มันดับข้าวแล้วพี่น้องเนาะ กินมันดับข้าว แล้วก็ข่าพี่น้องซอยข่าใส่น้ำพี่น้อง ใส่ลงไป เรียบร้อยครับพี่น้องปิดฝารอปลาสุกครับผม ถ้าปลาสุกจะข้าวกันเนาะครับผมเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาถามเบิ่งบ่าวนัทสิพาเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดน้ำจิ้มนะพี่น้องน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะพี่น้องเนาะเป็นน้ำจิ้มหวานนะครับน้ำจิ้มแป๊ะซะครับผม ติดตามเบิ่งครับบ่าวนัทสิ พาเฮ็ดแนวไหนนะพี่น้องเนาะ แป๊บนึงครับขอหนึ่งปลาจะข้าวพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องปลานิลเฮาสุกเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ หอมพี่น้องหอมหมูย่างคักเลย เราจะมาเฮ็ดน้ำจิ้มครับผม ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง มาเฮ็ดน้ำจิ้มสูตรบ่าวนัทพี่น้อง บ่มีหยังหลายพี่น้องอันนี้ ในถั่วเลยพี่น้องเด้อ ในถั่วนี้เฮาคั่วเรียบร้อยเลยพี่น้องเด้อ คั่วใหม่ๆมันสิหอมเลยพี่น้อง ในถั่วครับอันนี้บ่ทันได้คั่วเลยพี่น้อง บ่าวนัทจะมาแบบเป็นถุงเลยพี่น้อง พี่น้องแนมเห็นบ่บ่ เอาสิตำในถั่วก่อนพี่น้องขั้นตอนแรกพี่น้อง มันดีพี่น้อง เอาลงเลยครับลงครกเลย ตำ สูตรเบานะที่ง่ายๆพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ตำเลยพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องมื้อนี้แต่ว่ารสชาติบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง ปรุงดีครับพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดติดตามให้พี่น้องเด้อกดติดตามให้บ่าวนัทเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจซอยบ่าวนัทนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ นี่มันต้องเป็นปลาคอเนาะพี่น้องเนาะปลาช่อนโอ้ยเอามาเฮ็ดนี่แซ่บจะได้พี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ตำบ่ต้องละเอียดปานใดก็ได้พี่น้องเฮาจังได้ยำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจังได้ยำ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ปรุงครับผม บักพริกผงพี่น้องบักพริกผง ลงเลยครับ แต่แต่พี่น้องเด้อคันมักเผ็ดก็ใส่หลายๆนะพี่น้องเนาะ ลงไป น้ำตาลครับผมน้ำตาลพี่น้อง ใส่ลงไป หวานเนี่ยจักหน่อยก็ได้ครับผม คันผู้ใดมักเปรี้ยวก็เอาน้ำมะขามเปียกใส่น้ำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ชูรสครับผม ชูรส ปาบ ทัพพีหนึ่งก็พอพี่น้องบวงใหญ่เลย ที่เด็ดมันอยู่บ่อนนี้พี่น้อง น้ำหนึ่งปลาพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง จากเฮ็ดสูตรบ่าวนัทนี่พี่น้อง น้ำหนึ่งปลาพี่น้องอยู่ในจานพี่น้องเทลงเลย เทลงเลย โอ้ยหอนพี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง ย่างเด็ดพี่น้องย่างเด็ด เรียบร้อยแล้วก็น้ำปลาพี่น้องน้ำปลาลง ใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิเค็ม เพราะว่าน้ำหนึ่งปลาเรามันก็นัวเนี่ยนะพี่น้อง เอ้ยที่เมืองพี่น้อง อืม สุดยอด อืม บานาบามันบ่หวานพี่น้องขาดหวานนะ น้ำตาลลงอีกครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวละ จิ้ม สูตรเด็ดบ่าวนัทนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักเผ็ดก็เอาพริกลงอีกก็ได้พี่น้องคันมันบ่เผ็ด เดี๋ยวมากินหนึ่งปลากับบ่าวนัทนะพี่น้องเนาะบ่าวนัทพามากินหนึ่งปลาครับผมเรียบร้อยละ แจ่วหวานรสเด็ดเท่าเนาะพี่น้องเนาะ อือแต่แซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามชมพี่น้องกินน้ำกันเด้อ ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ปลานิลพี่น้อง หอมห่วยครับผม เอ้ยพี่น้อง จิ้มรสเด็ดครับผม เอ้ยสูตรบ่าวนัทเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผักเข้าพี่น้อง ผักกาดพี่น้องผักกาด ใบชะพูพี่น้องปักแตง ผักอีปู ผักซีแงะ สะระแหน่แล้วก็ ผักหอมปีพี่น้อง ผักซีฝรั่ง มามามาเด้อพี่น้องมากินแปะซากับบ่าวนัทครับผม ลุยน้ำลายไหลพี่น้องมาเด้อมาเด้อสู่กูสู่คนครับ ใส่ผักกาดก่อนพี่น้อง คำใหญ่เลยพี่น้องคำโอโอเลยพี่น้อง เนี่ยปลานิลครับผม ตักใส่ครับผม อื้อพี่น้อง มาเด้อครับผมมากินแปะซากับบ่าวนัทครับผม เนื้อปลาครับผม เมียงพี่น้องเมียงเมียง ผักซี่ใบผักซี่ฝรั่งพี่น้อง ผักอีเลิศครับผม ผักอีเลิศ ลืมห้อง สะระแหน่พี่น้องใส่ลงไป มาเด้อมาเด้อครับผมมากินน้ำบ่าวนัทเด้อพี่น้อง แล้วก็ โหระพาพี่น้องผู้ใดมักเอาใส่ได้พี่น้องเด้อโหระพา เฮ้ยพี่น้องตักน้ำจิ้มราดได้พี่น้อง โอ้ยบ่าวนัทลืมว่าแล้วบ่าวนัทลืมหยังลืมผักแพรวพี่น้อง ขาดผักแพรว ราดเลยครับผม คำโอโอเนาะพี่น้องเนาะ มุมเลยพี่น้องบัดนี้ อืม อืมแถวข้างพี่น้อง มาเลยครับพี่น้อง มึงเขาบางนะพี่น้อง ปลาซาไปเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บไปเด้อ ประกาศห้องคือเก่าพี่น้อง ตักตอนปลานิลใส่ครับผม อู้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ แซ่บคักแซ่บแน่เลยพี่น้อง อืม ตักน้ำจิ้มราดพี่น้อง อือ ใส่เลยพี่น้องคำใหญ่ๆพี่น้องโอะโอะ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ เพื่อเออ โอเคพี่น้อง พอไหมพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด แซ่บแซ่บ อืม มาวนานบ่เห็นต้นหอมพี่น้องเห็นหรอ ตักเนื้อปลาใส่ครับผม โอ้ยแซ่บอีหลีพี่น้อง แต่ว่าคันเป็นปลาคอสิแซ่บกว่านี้นะพี่น้องเนาะนี่มันเป็นปลานิลนะพี่น้องเนาะ หลาดเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง มาใส่กับบาวนาพี่น้อง อืม สุดยอดพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องเลยมาเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คน เมียงพี่น้องเมียงเมียง โหระพาพี่น้องใส่ไป อืม ผักบ่ทันตายพี่น้องเต้นลงๆอยู่ ตักตอนปลาใส่พี่น้องเนี่ยปลาเฮา คำบกอก อู้ย พี่น้อง น้ำจิ้มราดพี่น้อง ราดลงไป ใส่เลยพี่น้องบัด อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนัทขอกิน แป๊ะซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะครับผมจังไดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวนัทนำเด้อครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวนัทสิพาพี่พาน้องไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ บาย แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บดีเหรอ